วันที่ 6 ตุลาคม 2567 นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมงานประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง และเหรียญพระคณาจารย์ทั่วประเทศ จัดโดยสถาบันพระปกเกล้า ร่วมกับสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ณ ลานอเนกประสงค์ชั้น 2 อาคารรัฐประศาสนภักดี อาคาร B ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ถนนแจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โดยมีพลเอกนักรบ บุญบัวทอง ประธานดำเนินงาน เป็นผู้กล่าวรายงานความเป็นมา และวัตถุประสงค์การจัดงาน โดยงานนี้ได้เปิดให้สำหรับผู้ที่สนใจส่งพระเข้าประกวด สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม 2567 โดยมีโต๊ะรายการประกวด 87 โต๊ะ 3,143 รายการ ซึ่งรางวัลชนะเลิศการประกวดแบ่งออกเป็น รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมสูงสุด รับทีวี 55 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระยอดนิยม รับทีวี 55 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระทั่วไป รับทีวี 55 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมโต๊ะพระยอดนิยม รับพระหลวงพ่อรอดหน้าตัก 5 นิ้ว รุ่นเสด็จโปรดจำนวน 1 องค์ รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมโต๊ะพระทั่วไป รับพระหลวงพ่อรอดหน้าตัก 3 นิ้ว รุ่นเสด็จโปรดจำนวน 1 องค์ รางวัลชนะเลิศพระแต่ละรายการ รับหนังสือ 3 เกจิคณาจารย์ ยอดนิยมเมืองอยุธยาจำนวน 1 เล่ม ซึ่งเป็นหนังสือที่รวมประวัติและวัตถุมงคลของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อรวยวัดตะโก และหลวงพ่อหน่ายวัดบางแจ้ง นอกจากนี้ภายในงานยังมีตลาดนัดพระเครื่องเอาใจเซียนพระส่องอีกด้วย